สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับเสื้อสเวตเตอร์นะครับ หรือผ้าสเวตเตอร์นั่นเองนะครับ ทุกคนนะครับเคยรู้จักเคยสวมใส่เสื้อสเวตเตอร์กันอยู่แล้วพอสมควรนะครับ แต่ที่แท้จริงนะครับมันคืออะไรนะครับ มีความแตกต่างจากเสื้อแขนยาวปกติอย่างไรนะครับสเวตเตอร์นั้นนะครับยุคแรกๆนะเป็นเสื้อที่ทำมาเพื่อกันหนาว โดยทอขึ้นมาจากขนสัตว์เช่นขนแกะนั่นเองนะครับ และต่อมานะครับก็ได้มีการทอขึ้นจากผ้าฝ้ายนะครับ และในปัจจุบันนั้นนะครับมีการใช้ใยสังเคราะห์นะครับ หรือใยผสมในการทอขึ้นมานะครับ ซึ่งมีความแตกต่างที่ชัดเจนจากเสื้อแขนยาวนะครับ ปกตินะครับที่มีความหนานะครับที่มากกว่านะครับ เพราะถูกออกแบบนะครับ เพื่อสำหรับป้องกันอากาศหนาวๆเย็นๆนะครับ แต่เสื้อแขนยาวนั้นนะครับไม่ได้เน้นไปทางกันหนาวซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งสเวตเตอร์ในปัจจุบันนะครับ ก็มีให้เลือกซื้อใส่กันอย่างมากมายนะฮะทั้งไม่ใช่ฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนนะครับ ฤดูฝนนะครับ สามารถเลือกใส่กันได้ทุกฤดูเลยก็ว่าได้นะครับ